รู้จักกัน
มือเปิด กิโล
มือจวดของเรียกคู่ ขันมือผมมารับขึ้นรถเด้
มาคุยกันบ่
พ่อพัน
บัง พ่อกูทำไง
ครับผม ครับครับ ว่าสิชวนดีนะ เนาะ พอพูดไทยอยู่บ่ พอพูดไทยอยู่บ่ลาว
โอ้เราก็ได้
บ่ครับ สู้เพื่อแม่เนาะ
บ่ยากไปเฮ็ดงานไปเรียนโก
มักมอไซค์เห็นบ่มักรถไง สีผ้ามั่ง นั่นพอดีเลยบ้านี่
มันรุ่นฝีมือเลยบ่
โอ้สุดยอด
เออ แน่นอน ยังไปเติม ภาษาอยู่ของ
ตัวที่เป็นสร้างอันดับหนึ่งของหมู่บ้านเสียง อยากกินนี่เฮ็ดกินหยังอยากกินหยังเฮ็ดได้เบิด
เลี้ยงเนาะ
แซ่บเด้อบ่
มาเลี้ยงกินเมนู
ยอดตัวได้เฮ็ดแท้
กันไก่ครับ
ไปแต้วโม้ยบ่เป็น
นี่อันนี้มีแต่ซิมบ่ ว้าวดีดู ไปเลี้ยงซุนี่ไปเลี้ยงซุนี่เฮ็ด ว่ามือได้บ่
ไออันไอบิ๊กกับไผ
มือสองมือบ่ ในกูปอด
คือโม่นี่มาฮอดคือโม่ว่าไปเลยมันว่า โม่ก็ไปเลยนี่มื้อนั้นเลยนี่
ผมก็ไปเลย ยังมาตอนห้องห่วงนอนมัน
อันนี้ทำทางมือนั้นเพิ่นสงสัยว่า ยังได้บอกว่าลอยฟังใช้บ้านซา
ซาว่าจับโม่
แต่บางโมโยนขึ้นรถเนาะ
ข่มขืนจับโม่ไปเรียนมาซั่นว่า มันเป็นคอนเทนต์
ไม่อยากไปแล้วผม
กูมันไม่อยากไป
เออ
พ่อแม่จำอยากเสีย
ดังเด้อเดี๋ยวนี้ดังบ้าน
แย่ เด้อเด้อเบิ่ง
เบิ่งแล้วแน่นอน acting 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 เราได้
ขันความบ่มีหยังหลาย
ว่าอยู่คนคือมองกูได้หน้าหอด
ว่ามีเขาอยู่เนาะเขาสิมีบ่ อันบ่มีสิซื้อให้ไหมเลย
มีซื้อไหม
กางเกงซื้อให้ไหม
เอาไปแต่งกางเกงในเพื่อน
เสื้อขาวซื้อให้ไหม เคยเห็นผู้บ่าวใส่ชุดนักศึกษาบ่ขาวๆใส่ผูกในไทยบ่เคยใส่บ่
ผมก็ตัด
ซื้อให้ใส่ฟรีเหรอ
ใจเย็นได้ใจเย็น
เอาอยู่บอกมากว่ารอๆเลยดิแต่งตัวนี่รอ
ผมตัดฟรีครูครับ
ขันไป
ผม
ตาไปตกไป
ธรรมดาได้ราคา8 ล้าน
มา
มึง
บ้า
ไปไม่ใช่ไหมยัง
แต่งของเลย
มันนะให้เปลี่ยนใจยังไง บ่เปลี่ยนแน่นอนบ่ สิแต่งตัวมารับใหม่ได้ซั่นน่ะ เบ้ย ผู้สิแต่งตัวมาเฮ็ดคอนเทนต์ได้บ่ ให้แม่ดึงไว้เว้ยอย่าไปอย่าไปกูหามดังแล้วครับ
กูครับคลิปเดียวมันก็ดังระเบิดเลยเด้ครับ
เอาอีกแล้วหลำหลำ
เขาก็สิแจ้งความจับเฮาเฮ็ดจังได๋
มันเฮ็ดแต่กับเขาคือกัน
มันเป็นตะไปบ่วะ
ว่ามันเป็นกูนำแม่นเพิ่น
ยังยายมันยายมันเสียไปเยอะ
เรารักบ่เออนั่นสิแม่น
ไก่ยืนเด้อจากโลก
ไอ้วาง2 โล
โอ้ตัวก็ต้องไปฉันจะกู้ไปเอง คันแม่นใกล้เสียตัวไปเหย้ากูงูกูเนี้ย
นี่ดิให้น็อตขับรถมอไซค์ไปเลย
นี่บักยุ่นก็เหย้าได้งูกัน
เอองูกัน
หมูกันกับยุ่นเนาะยักกันอยู่นี่เนาะ โอเค
เดี๋ยวกูครับ
พูดหมู่นี่เรียนสร้างยนต์หมดเลยนี่ เดี๋ยวสิพาไป
เอ้ยอยากกินอยู่ท่ากูไปเรียน
โอ้ยสิเรียนได้ท่าบ่
โอ้ยท่าก็ได้แล้วต้องมา
เฮ้ยต้อง
เอา
เออนิดหน่อยมาแล้ว
เอา
บ่บ่สิออกไปนี่แหละ
บืนเอาจับมือเอา
ทำพันธสัญญาไว้
โอเคโอเค
เออบืนสิมาครับบืนสิมาครับ
เยี่ยมเลย
เอา
อยู่บ้านเลยจ้า
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเอาบืน
แดงเสีย
ห้ามนี้ นี่มีเสี่ยวแม่ไปแทนเด้ พ่อกันครับผมครับผมบืนพ่อกัน
เยี่ยมเยี่ยมครับสุดยอดเลย
จ้า
ตัวที่เป็นสร้างอันดับหนึ่งของหมู่บ้านความหวังหมู่บ้านนี่ตัวน่ะ ในการโอ้ เฮ้ยใจฮ้อนมานะคุณน่ะใจเย็น
อีเล่ตายอยู่กระตุก
เออของแท้ของแท้
เราคือเสื้อ
เออก็สร้างเนาะ
หัวหน้าเผานี่นี่
ผมสร้างเนาะ
แต่สูงแต่สูงแม่งยังของมา
เพิ่นว่าจัง
โอเค
เอ้ยมาจอยกันแม่เฮ้ย
ได้เหยียบ
มีเด้เอ้า โม่แน่ไม่โม่
เป็นตาได้กินข้าวลิงเด้อ
บ่แม่ขี่ควายไปใส่ละ
เป็นตาได้กินข้าวลิงแท้เนาะมื้อนี้เนาะ